คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งแนวทางของอาจารย์สิงห์บุรีเด้อครับผมครับ ก่อนหน้านี้ที่น้ำเชียร์เพิ่นไปตามกับอาจารย์กะให้แนวทางเป็นหลักร้อยครับผม ครับ พอดีสูตรอาจารย์พ่อหลักร้อยเพิ่นอ่าเด่นสองตัวมีสองสูตรนะพี่น้องเนาะจับคู่กันกลายเป็นเลขประกบเลขสองตัวครับว่าง่ายๆคือหลักร้อยเพิ่นกลายเป็นหลักสิบหลักหน่วยครับผม งวดว่างหันเพิ่นกะ จับคู่ให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับผมสำหรับเลขแนวทางของอาจารย์สี่หางเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับผมเลขสูตรของอาจารย์ประกบคู่กันจะได้เป็นตัวใดครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางของอาจารย์อาสิงห์บุรีแอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้แนวทางตัวเลขส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอาครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์สิงห์บุรีกันเลยครับผม อาจารย์สิงห์บุรีครับ ครับ
ครับผม
แอดมินเก้ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับสุดยอดของเลขอาจารย์เลยครับผม จับคู่เข้าตรงๆเลยหนึ่งแปดครับ
นี่ผมเล่นไม่ถูกเพราะว่าผมไปอยู่ผมไปเล่นหลักอ่าไว้หลักร้อยไง
ครับ อาจารย์บอกว่าอาจจับสองตัวบางทีมันก็ออกอย่างนี้นะครับผม ครับ
ครับ
งวดที่แล้วรู้สึกว่านำเชียร์สัมภาษณ์ครับผม ครับงวดนี้ผมสัมภาษณ์
ใช่ครับ
<laughs> ครับ ครับงวดเมื่อกี้ก็โอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์ ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมมาเป็นสะพานบุญให้ ครับ ก็
ครับผม
น้อยเซียนนะครับผมที่จะหนึ่งแปดเนี่ยหายากอยู่ครับผม
ครับ
หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นี่
แต่งวดเนี้ยสงสัย
เลข
แปดมาแน่นอน
แปดมาอีกเลยครับ
ครับเพราะว่ามันชนกันครับ
อ๋อครับผมมา ตามต่อได้ครับอาจารย์งวดวันที่สิบหกเมษายนครับ
ครับผม
เก้ามาเชียร์ก็ ขอมาตามต่อให้อาจารย์ นำแนวทางมาเป็นสะพานบุญเหมือนเดิมครับผมครับ
ครับผม
สำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่ครับผมอาจารย์ก็มีสองสูตรเหมือนเดิมไหมครับ
สองสูตรครับแต่นี้มันชนกัน
ครับผม อ๋อ
สองสูตรชนกัน คิดว่ามา แปดจะมาแน่นอน
สูตรหนึ่งนี่ตัวไหนครับผม
สูตรหนึ่งนี่เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
ครับ
สูตรสอง
แล้วอีกสูตรหนึ่งมันได้สามกับแปด
สามกับแปด
สามแปดนี่สูตรเดิมไอ้ สูตรสูตรที่สองมันได้ตัวเดิมเนี่ย
สูตรที่สองได้ตัวเดิมอ๋อ
สามแปด
ครับ จริงๆแล้วเป็นเลข
แต่นี้ไอ้สูตร
เป็นเลขหลักร้อยใช่ไหมครับที่อาจารย์ที่นำเชียร์นำเสนอมาเมื่อก่อน
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้มันโดดไปอยู่หลักสิบหลักหน่วยนี่เนี่ย
<laughs> ก็เลยต้องอ่าพลิกจักหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ ครับมันจับ
แต่แต่งวดนี้ต้องใส่ คิดว่านะ
ครับ
แปดเนี่ย ชนกันเนี่ยต้องมาแน่นอน
อ๋อตามที่อาจารย์ได้ทำสูตรใช่ไหมครับผม ถ้าถ้าเลขสองสูตรนี้ชนกันนี่
ครับผม
มีตัวหนึ่งที่ชนกันตัวนั้นต้องคือตัวเด่นต้องมา
ส่วนส่วนมากจะมา
ครับ อันนี้บนนะครับอาจารย์เนาะ
ครับผมบนครับ
นี่ สายบนนะครับคุณน้อง ครับ จับคู่ครับผม
จับคู่เดี๋ยว จับคู่นี่ผมยังไม่ได้จับคู่เลย ต้องไปหาหาตัวอื่นจับคู่
อาจารย์ไม่ได้จับเหมือนงวดที่แล้วเหรอครับผมจับในนี้
ไอ้ชนกันที่มันส่วนมากมันจะมานะครับ
ชนกัน
ชนกันเนี่ยมันจะมา
โอ้ก็คือเด่นเด่นแปดตัวเดียว
เด่นแปดตัวเดียว
บน
ถ้าพูดถึงพูดถึงถ้าแปดฟาดก็มาสามเจ็ดเลย
อ๋อถ้า
พูดถึงนะ
ถ้าแปดพลาด
ถ้าแปดไม่มาก็มาสามเจ็ดเลย
ถ้าแปดไม่มา เลขก็จะมาจับคู่เจ็ดกับสามเลยใช่ไหมครับผมสามเจ็ด
ครับผมครับผม
อืม แต่ว่า อ่า เจ็ดแปดอย่างนี้ไม่ไม่ค่อยมาใช่ไหมครับผม ถ้าเป็นสายเดียวกันกับของอาจารย์ถ้าเป็นสูตรหนึ่งอย่างนี้
เจ็ดแปดนี่ไม่เคยมาด้วยกัน
ปกติ อ๋อ
สูตรนี้ไม่เคยมาด้วยกันเลย
แล้วก็
มาตัวเดียว
สามแปดอย่างนี้เหรอครับผม
สามแปดนี่สิบ
ก็ไม่ได้อีก
สิบสี่งวดนี่มาด้วยกัน งวดเดียว มางวดสามแปดนั่นแหละ
โอ้ เปอร์เซ็นต์น้อยมากเลย
ครับ
เจ็ด
มันจะมีอยู่สองงวดนะ ที่มันชนกันแล้วมันไม่มา มันมาสองตัวคู่เลยไอ้ คนละตัวเลย ไอ้ตัวที่ชนไม่มา ไอ้งวดเก้าสี่ ไอ้เดี๋ยว เก้า เก้าศูนย์ห้า
โอ้เก้าศูนย์ห้า
ใช่ใช่เก้าศูนย์ห้า
งวด
งวดเก้าศูนย์ห้าเนี่ยมันได้เก้ากับสี่นะ
ครับผม
และ
เก้ากับสี่
และอีก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว งวดเอ่อ ห้าเก้าเจ็ดครับ
งวดห้าเก้าเจ็ด
งวดห้าเก้าเจ็ด มันได้ห้ากับศูนย์
ครับผม ห้ากับศูนย์
แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งมันได้ ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์มันมาศูนย์มันชนกันแล้วมันไม่มาเดี๋ยว เดี๋ยวผมจำไม่ได้เลยเอง
ครับ
ที่ชนกันแล้วไม่มา
ครับผม
แต่มามาไอ้ที่คู่กันอะ สมมุติว่าห้ากับ ห้ากับศูนย์ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อที่นั้นมันศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าเก้า
ไม่เป็นไรอาจารย์ครับผมคือ คือเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันมีที่ว่า ชนกันสองสูตร
ศูนย์มันชนกันมันมาห้าเก้า
อืมมันมาอีกมันมาอีกคู่ที่มันอยู่ติดกับอันที่มากับศูนย์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
แต่มันมันมีแค่สองเที่ยวสิบสี่เที่ยวนะมันมีแค่สองเที่ยวเอง
ครับ ปีนี้มียังครับผม
แต่คิด
ที่
ก็มันมีไอ้นั่นไงไอ้
อ๋อที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี่ อ๋อ
ที่ที่ว่ามันที่ว่าชนแล้วไม่มาใช่ไหม
ใช่ครับผมปีนี้
มันชนกันอีงวด ห้า ห้าห้าเก้าเจ็ดเนี่ยห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดเนี่ย
ครับ
ที่มันชนศูนย์กันอ่ะ
อ๋อศูนย์ไม่มา
คือมัน ศูนย์ไม่มาตัวชนไม่มามันจะมาห้าเก้าเลย
อ๋อเข้าใจแล้วครับผม ก็คืออาจารย์ให้ห้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ครับสูตรหนึ่งมันได้เก้าศูนย์อีกสูตรมันได้ห้าศูนย์
แล้วก็ศูนย์ ครับ ที่อาจารย์ว่าส่วนมาก
ทีนี้ศูนย์ชนกันไม่มามันมาห้าเก้าเลย
อ๋อ คือ สิบสี่งวดจะมีอยู่ประมาณ
สองงวด
สองงวดครับ
ครับ
แต่ปีนี้ก็มีแล้วไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าหรือว่า ถ้าไม่มีก็คือแปดนั่นคือเด่นแล้วนะครับครับผม
แปด ใช่ครับแปดตัวเดียวเลย
ถ้าไม่มาก็คือ กลายเป็นตัวดับไปก็เป็นสามเจ็ดเจ็ดสามไป
สามเจ็ด
ครับ
ครับผม
นี่คือ ง่ายๆเด้อครับผมสำหรับแนวทางอาจารย์ แต่ว่าใกล้ๆวันอาจารย์จะจับไหมครับผมถ้าเกิดว่าแปดมานี่ จะจับให้
เดี๋ยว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 ผม ต้องดูอีกทีครับ
ครับผมเดี๋ยวผม อาจโทรมาสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผมได้เลยครับ
ครับ เบื้องต้นก็คือว่าสองอ่าสองสูตรอาจารย์นั้นมันมีเลขชนกัน อาจารย์ก็คือให้เด่นแปดไว้
ใช่แปดชนกัน
ครับ แต่ถ้ากรณีแปดไม่มา แต่ก็นานๆครับผม
สามเจ็ด
แต่จะเป็นเจ็ดสามสามเจ็ดทันทีครับผมอันนี้สายบน ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับผม อาจารย์ครับ แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมที่
ครับผม ครับผม
ให้แนวทางสายบนครับ วิเคราะห์แล้วก็ให้สูตร ถือว่าโอเคเลยครับผมสูตรนี้ อาจารย์เนาะ
ครับผม
ใกล้ๆวันเดี๋ยวแอดมินก็มาเชียร์จะมาอาสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเผื่ออาจารย์
ได้ครับ
ได้เลขจับคู่ครับ
ได้ครับได้ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ รบกวนอาจารย์แค่นี้เด้อครับผม ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องก็ได้เห็นแล้วเด้อครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์บุรีเนาะพี่น้องเนาะครับ เพิ่นกัด วิเคราะห์ให้เห็นแล้วเด้อครับผม เพิ่นงวดนี้เพิ่นเลขสูตรเพิ่น สูตรหนึ่งกับสูตรสองมีเลขชนกันก็คือแปดครับผม เพิ่นก็ให้เด่นแปดบนแล้วครับพี่น้อง นานๆที่ที่จะ ตัวชนบ่มาเนาะพี่น้องเนาะกลายเป็นตัวประกอบมานำก็คือเจ็ดกับสามที่เป็นสูตรหนึ่งสูตรสองนี่มาซะเองครับผมก็คือ เจ็ดสามครับผมถ้าแปดบ่มาครับงวดนี้อาจารย์ก็เลย อ่า วิเคราะห์ให้ประมาณนี้เด้อครับผมเดี๋ยวใกล้ๆมืออาจารย์สิมาจับเลขให้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เช่นเคยเด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ ถูกหวยและเงินกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ